กราบสวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ใช่กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการซอคิงรายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้สาวฮอตก็คืนชีพแล้วนะครับ มาพร้อมชื่อใหม่ที่ชื่อว่าดวงดาวนะครับ อันนี้ดวงดาวนะครับหวัดดีหวัดดีคนทางบ้านสิ สวัสดีค่ะ ดวงดาวนะคะ และวันนี้ดวงดาวก็จะมารีวิวผลที่มีชื่อว่าผล gravity นะครับ หรือผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะครับ
Wow.
โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูเลยดีกว่าครับ ว่ามี skill อะไรบ้างครับ โอเคนะครับ มีด้วยกัน 6 skill ดังนี้นะครับ skill ที่ 1 ก็จะใช้ 200 defense หรือ 200 ค่าเลือดนั่นเองนะครับ ตัวอย่าง skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กด skill ที่ 1 บินได้ครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ
Wow.
ถ้ากดอีกรอบหนึ่งมันก็จะร่วงลงพื้นดินนะครับ ระวังด้วยนะครับ นี่ บินประมาณนี้นะครับ บินแบบนี้นะ ตัวอย่างการลงจอดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ โอเค ไปดูรายละเอียด skill ที่ 2 ดีกว่าครับ โอเคครับ และมาดู skill ที่ 2 กันดีกว่า skill ที่ 2 ก็จะใช้ sniper ประมาณ 75 sniper หรือค่าปืน 75 ค่าปืนนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่าง skill ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการชาร์จพลังนะครับ หรือว่ากดไปเลยก็ได้ เป็นการผลักศัตรูออกไป ยิ่งชาร์จนานก็จะยิ่งแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ damage เท่าไหร่วะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทดลองใหม่แล้วกัน นี่นะครับ ชาร์จให้เต็มหลอดเลยนะ นานจัง โอเค เต็มหลอดแล้ว โอ้โห เรียบร้อย คุยกับรากมะม่วง ไปหาหนูทดลองดีกว่า ผลักคนก็ได้ <laughs> ผลักเล่นๆนะครับคำแบบนี้ อย่าไปทำเขาเลย ให้เขาอยู่ตรงนั้นแหละ นี่เรามาทดลองกับ monster ดีกว่า เปิด damage ก่อนแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ดู damage ไม่ได้ เราก็จะไปลองทดลองนะครับตัวนี้นะ ใน damage 6น้อยจัง ในลองชาร์จดูสิ อยากรู้ว่าจะแรงไหม ค่าชาร์จเต็มหลอด รอสักครู่นะครับ อาจจะนานนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เวลา กดคลิกนะครับ ยังไม่ได้กดอ่ะ นี่โอ้โห ไม่แรงเท่าไหร่ครับ ประมาณ 125 นะครับ มาดู skill ที่ 3 นะครับ โอเคนะครับ skill ที่ 3 ก็จะใช้ sniper ประมาณ 100 sniper หรือ 100 ค่าปืนนะครับ skill ที่ 3 ยกตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ skill ที่ 3 ก็จะเป็นการปล่อยพื้นดินออกไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พื้นดินนะครับ นี่นะครับ แรงโน้มถ่วงนะครับ อะไรวะ มันคืออะไรไม่รู้ อันนี้ก็สามารถเคลือบฮาคิได้ด้วยนะครับ damage ธรรมดาเท่าไหร่วะ น่าจะแรงนะผมว่า มันปล่อยรัวๆได้ด้วยนะ ถ้ากดค้างไว้ ใน damage โอ้ย ดูไม่ทัน damage เท่าไหร่ damage โอ้โห พันกว่า ถ้าเคลือบฮาคิก็จะประมาณ เท่าไหร่น่าสงสัย คูณ2แล้วมั้ง ตรงนี้ได้ไหม มองไม่เห็น เอาใหม่ โอเคครับ มาดูตอนเคลือบ damage โอ้โห 2,000 เท่าไหร่วะ 2,136 ประมาณนี้นะครับ ไปดู skill ที่ 4 ดีกว่าครับ โอเคนะครับ skill ที่ 4 ก็จะใช้ค่าเลือดหรือค่า defense ประมาณ 300 defense หรือ 300 ค่าเลือดนั่นเองนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นการชาร์จแรงโน้มถ่วงอยู่ที่ตัวของเรานะครับ รอบๆรัศมีนะครับ เป็นวงกลมนะครับ นี่ อ้าว ping เมื่อชาร์จเสร็จแล้วเราก็กดอีกทีนะครับ มันก็จะทำการ stun ศัตรูนะครับ หรือ stun คนอื่นนะครับ monster ก็ stun ได้นะ ลืมดู damage ไปเลยเมื่อกี้ นี่มาตรงนี้นะครับ ใช้ skill เดี๋ยวมัน ping อยู่ มัน ping อยู่ มัน bug ขออภัยเลยครับ damage ประมาณ 188 นะครับ รัวๆนะครับ ค่าเคลือบฮาคิล่ะ ได้ไหม สรุปไม่ได้ ประมาณนี้ครับ ไปดู skill ถัดไปดีกว่าครับ โอเคนะครับ skill ที่ 5 ก็จะใช้ sniper หรือค่าปืนประมาณ 300 sniper หรือ 300 ค่าปืนนั่นเองนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ skill ที่ 5 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการปล่อยอุกกาบาตลงมาหลายๆลูกนะครับ นี่นะครับ ความแรงจะขึ้นอยู่ที่พลังแฝงนะครับ นี่สามารถชาร์จให้เต็มหลอดก็ได้นะครับ หรือจะปล่อยเลยก็ได้ครับ แล้วก็จะมี cooldown นะครับ นี่ ยิ่งชาร์จนานยิ่งแรงนะครับ โอ้ยังแรงเลย ไม่รอดได้เลยดูอ้าว เรียบร้อยไปคุยกับรากมะม่วง ถึงแม้จะเป็นสายโลเกียก็โจมตีเข้าเหมือนเดิมนะครับ ไปดู skill สุดท้ายดีกว่าครับ นี่นะครับ และ skill ที่ 6 skill สุดท้ายก็จะใช้ sniper ประมาณ 400 sniper หรือ 400 ค่าปืนนั่นเองนะครับ skill ulti ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อกด skill ที่ 6 ก็จะมีอุกกาบาตลูกใหญ่ๆหล่นลงมานะครับ กดธรรมดาก็ได้หรือจะกดชาร์จก็ได้ครับ แต่ยิ่งชาร์จก็น่าจะยิ่งแรงนะครับ ดู damage แบบปกตินะครับโอ้โหแรงอยู่นะ อันนี้ก็ขีดเกือบเต็มหลอดนะครับ กี่ขีดก็ไม่รู้ ผมก็จำไม่ได้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไหนเรามาลองดูซิว่าถ้าเต็มหลอดมันจะแรงสักเท่าไหร่เชียว นี่เน่ มันก็จะมีระยะเวลาการร่วงลงมานะครับ โอ้ 5,000 เลยเหรอ แรงอยู่นะ อยากรู้ว่าเคลือบฮาคิได้ไหม มาดูกันดีกว่าครับว่าสามารถเคลือบฮาคิได้หรือเปล่านะครับ ทั้ง skill 5 และ skill 6 นะครับ มา 3 2 1 กดเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ สรุป skill 5 ไม่สามารถเคลือบฮาคิได้นะครับ แล้ว skill 6 ล่ะ สามารถเคลือบฮาคิได้ไหม มาดูกันดีกว่าครับ เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถเคลือบฮาคิได้นะครับ โอเคครับ ไปดูสาระน่ารู้กันดีกว่าครับ สาระน่ารู้ครับ เกี่ยวกับผล Gravity นะครับ skill ที่ 1 สามารถใช้กับ skill ต่างๆ ได้ดังนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น skill ที่ 2 สามารถกดชาร์จพลังได้นะครับ แต่ถ้ากดใช้อีกทีหนึ่งมันจะร่วงลงพื้นประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ที่ 1 กับ skill ที่ 3 ถ้ากดใช้พร้อมกัน ไม่ใช่สิ นี่เห็นไหม skill ที่ 2 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ากดชาร์จไว้จะไม่แสดงผลนะครับ ถ้ากดใช้งานก็จะร่วงลงพื้นนะครับ ส่วน skill ที่ 1 ใช้กับ skill ที่ 3 ก็จะร่วงลงพื้นแบบนี้นะครับ ส่วน skill ที่ 1 ใช้กับ skill ที่ 4 ทำแบบนี้สามารถชาร์จได้นะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็จะร่วงลงพื้นนะครับ skill ที่ 5 กับ skill ที่ 1 ถ้าใช้พร้อมกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับร่วงลงพื้นนะครับ แต่ถ้ากดชาร์จไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถบินได้ปกตินะครับ ไม่ร่วงลงพื้นนะครับ จนกว่าจะใช้งานครับ skill ที่ 1 กับ skill ที่ 6 ถ้าชาร์จไว้เฉยๆ ก็จะเหมือนกันนะครับ ถ้ากดใช้งานอีกครั้งก็จะร่วงลงพื้นประมาณนี้นะครับ หากผู้ชมท่านใดสงสัยก็สามารถทักมาได้นะครับ และ skill ที่ 2 ก็เมื่อผลักศัตรูก็จะไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ นอกจากการกระเด็นนะครับ ส่วน skill ที่ 4 นะครับ ถ้าใช้ใส่ผู้เล่นอีกฝ่ายนะครับ หรือศัตรูนะครับ หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะโดนใบ้ไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บายครับ